เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเพจ Fire Rescue Thailand รายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังในสถานที่โรงงานพื้นที่อเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโรงงานที่เกิดเหตุเป็นโรงงานพื้นที่อาหารแช่แข็งขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมกำลังอาสาสมัครดับเพลิงตะวันออกอยู่ระหว่างเข้าระงับเหตุแต่เพราะเหตุเพลิงไหม้โกดังทำให้มีผู้ติดภายในอาคารจำนวนมากและสำลักควันหลายรายทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องการเข้าเพื่อช่วยเหลือการช่วยเหลือนี้เป็นการป้องกันเพื่อหลบหนีจากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นและเป็นการป้องกันการเกิดเหตุ เพลิงอีกครั้ง เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาการช่วยเหลือยังคงต่อไป แต่เหตุเพลิงไหม้โกดังยังคงอยู่และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องการเข้าเพื่อช่วยเหลืออีกครั้งการช่วยเหลือนี้เป็นการป้องกันเพื่อหลบหนีจากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นและเป็นการป้องกันการเกิดเหตุเพลิงอีกครั้ง ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาเหตุเพลิงไหม้โกดังยังคงอยู่แต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงได้ตัวอาคารบางจุดมีการทรุดตัวแต่การช่วยเหลือนี้เป็นการป้องกันเพื่อหลบหนีจากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นและเป็นการป้องกันการเกิดเหตุเพลิงอีกครั้ง การช่วยเหลือในสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้โกดังเป็นการป้องกันเพื่อหลบหนีจากเหตุเพลิงที่เกิดขึ้นและเป็นการป้องกันการเกิดเหตุเพลิงอีกครั้ง